ครับวันนี้ มาเปลี่ยนแนว วันนี้มาเล่น MATLAB กันบ้างนะครับ ดีเพิ่งไปสอบ เอ่อเป็นวิชาสองหนึ่งศูนย์หกครับมีข้อสอบข้อหนึ่ง นี่อาจารย์โจทย์ก็ง่ายๆครับแค่ให้กลับด้านของรูปภาพแค่นั้นเอง แต่ให้ใช้เป็นโปรแกรม MATLAB นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ครับ สองหนึ่งหก จริงๆผมก็ยังไม่ได้ลองเทสนะครับว่าไอ้ที่เขียนมันใช้ได้หรือเปล่า เอ่อ F เท่ากับ in read การ import ไฟล์ภาพเข้ามานะครับอันนี้เดี๋ยว import อะไรเข้ามาดี เอาเป็นรูป รูปในเครื่องกันแล้วกัน เอาเอารูปนี้กันละชื่อมันสั้นดิ ถ้ามาแล้วก็ ใส่ผ่านให้มันครับ อันนี้ครับเอาผ่านมันมาด้วย พิมพ์ชื่ออะไรนะ ลา สองยี่สิบ เจ พี จี เดี๋ยวลองดูนะครับมันก็ออกว่า โชว์ X ออกมานะครับ ลองรันดู เออ เดี๋ยวครับ เจ็ด M เดี๋ยวเสร็จผมจะได้ลบทิ้งเลย มาไหมอ่ามาครับ นะครับ import ไฟล์เข้ามา จากไฟล์ภายนอกนะครับ แต่ ถ้าเป็นไฟล์ภายในเครื่องนะครับผมจะมีรูปตัวหนึ่ง ก็คือเอ่อ Camera Man ครับ อันนี้ใช้ได้งั้นนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องผมพิมพ์ผิดปะเนี่ย Camera Man dot all นามสกุลไฟล์น่าจะผิด ชิป ใส่ไปเท่านี้นะครับ แล้วก็ลองรันดู โอเคครับได้ละ แล้วทีนี้ผมจะทำให้มัน หันหน้าเข้าหากันนะครับ โดยอันดับแรกผมต้องมี สล็อต สล็อต ตัวแรกนี่เป็นโรนะครับผมให้แค่โรเดียวแล้วก็ตรงนี้เป็นคอลัมน์สองคอลัมน์ เป็นลำดับรูปที่หนึ่งนะครับใส่เข้าไป ลองรัน นี่นะครับ พอใส่ subplot ตัวนี้เข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันจะทำเป็นเหมือนเป็นเป็นช่องเป็น array matrix ให้เรานะครับเดี๋ยวผมจะใส่รูปที่สองเข้าไปกลับด้าน กลับด้านก็ for ครับ เอ่อ i เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ ถึง size x for j เท่ากับ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ทุกๆ row ถึง range x ครับ แล้วก็ผมใส่ แล้วก็ภายใน เดี๋ยวผมต้องกรอกค่า x มาอีกหนึ่งตัว ผมให้เป็น โอ บี ก็แล้วกันนะครับ โอ บี เท่ากับ x แล้วก็เป็น O คือจริงๆไอ้ตัวเนี้ย จริงๆเท่านี้มันก็รันได้ละ เดี๋ยวผมหาตัวนี้ดีกว่า สอง ตัวนี้ผมจะใส่เป็น โอ บี ดูก่อนนะครับ อ่า โอเคก่อนการแก้ไขนะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยได้มาสองรูปเพราะมันเป็นภาพเดียวกันนะครับ ทำ โอ บี เท่ากับ x ภาพมันก็เลยได้เท่ากันมา ตรงนี้ก็คือ โอ บี I O ที่ J เท่ากับเราจะเปลี่ยนค่ามาแล้วนะครับ เท่ากับ x row ที่ i คอลัมน์ที่เพราะเดี๋ยวเราจะกลับด้านมันนะครับ คอลัมน์ผมต้องใช้มันเป็น ตัวนี้ x ลบ ลบด้วย j ลบหนึ่งครับ เพราะมันเริ่มต้นด้วยที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าผมจะมันทำงานรอบแรกเนี่ย ผมว่า range มันเป็นหนึ่งร้อยเนี่ย range ของ x เป็นหนึ่งร้อยนะครับ ผมให้เป็นลบ j j เป็นหนึ่ง j ลบหนึ่งเท่ากับมันลบศูนย์พอรอบต่อไปจะ j มันก็จะเป็นสองลบออกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งมันก็จะลบถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึง row ที่หนึ่งนะครับเท่านี้เดี๋ยวลอง run ดู ถ้าไม่มีอะไรผิด มันจะหันหน้าเข้าหากันครับ เห็นไหม ลองเปลี่ยนไฟล์ข้างนอกมาเล่นมั่งก็ได้นะครับ เนี่ยครับเท่านี้ครับข้อสอบผมง่ายไหม เดี๋ยวครับไปเจอกันตอนหน้าครับเพื่อมีอะไรสนุกๆมาเล่นกันอีก